ช่วง Happy Variety
มาค่ะคุณแม่ค่ะน้องมอยังมีช่องท้องที่ว่างที่จะทานอาหารอีกนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรายังอยู่ที่โครงการ
ได้
I'm Park นะคะแล้วก็ยังอยากทานอะไรเพิ่มอีก
ดีเลยเมื่อกี้เราออกแนวฟิวชั่นไปแล้วใช่ไหมตอนนี้มา
ค่ะ
Asian มาดีกว่าไม่ให้เสียเวลาเข้าไปเลยคุณน้องไม่ต้องมองเลยนะเข้าเลยเนี่ยอยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะมีกับพี่โอก็เข้ามาอยู่ข้างในร้านแล้วนะคะแล้วที่นั่งข้างๆเรานะคะคือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะคุณธีรพัฒน์เลิศสิริประภานะคะเจ้าของร้านโคเอ็นซูชิค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
เราอยากจะรู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเวลามาเปิดร้านคิดอยากจะเปิดร้านเนี่ยที่มาของการเปิดร้านนี้คืออะไรอะคะ
อืม อืม
ครับคือส่วนใหญ่ต้องย้อนกลับไปก่อนว่ากลุ่มหุ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มที่นักกิน ในอาหารในร้านญี่ปุ่นเนี่ยเรากลุ่มหุ้นส่วนทั้งหมดของเราประมาณ7-8
อืม
คนเนี่ยทานญี่ปุ่นประมาณที่เป็นพรีเมียมประมาณ10 ปีแล้วครับ
อื
ตั้งแต่สมัยนู่นย้อนไปสมัยโซโก้นู่นเลยครับ
ม โอ้
อืมคือชอบทาน
ครับแล้วก็เราก็ใช่แล้วก็ส่วนตัวของผมเองก็จะเป็นนักชิมแล้วก็มีไปทานที่ญี่ปุ่นทานที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนจำว่ารสชาติอันนี้
เออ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 
แบบไหนอร่อยแล้วเราก็มาปรับเข้ากับสูตรของไทยอะไรเงี้ยครับ
เออเออควรจะมาปรับกัน
อื
อืม
มค่ะ
ของเรานี่แตกต่างจากที่อื่นไงคะ
เออ ทำไมถึงชื่อโคเอ็นครับโคเอ็น
อืม
อยู่โคเอ็นแปลว่า park นะครับสวนสาธารณะเพราะในอนาคต
อื ม ข้างนอก
ข้างนอกแถวๆนี้ละแวกนี้จะเป็นสวนจุฬา100 ปีครับ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับเราก็เลย
อันนี้ไม่เคยรู้เลยเนาะ
ใช่
เออ
เออ
ครับในแปลนใหม่ของจุฬาแล้วก็เหตุผลที่ว่าเราแต่งร้านสไตล์นี้แบบ industry หน่อยเพราะว่าตอนนี้ร้านซูชิมันเยอะคนก็แต่งเป็นแบบ
ญี่ปุ่นไปจ๋า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋าๆไปเราก็คิดว่าด้วยความที่เราอยากให้มัน
อยู่ใกล้มหาลัยด้วยมะ
ใกล้มหาลัยด้วยดูกึ่งวัยรุ่นหน่อยแล้วก็อยากให้ทำเป็น ดึกๆเราก็เป็นมันเป็นคอนเซ็ปต์เป็นซูชิบาร์ครับ
อืมอืมอืม
โดยที่ว่า ร้านซูชิทั่วไปตอนนี้มันค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่
ที่มันแบบ scale size ประมาณของเราตอนนี้
ค่ะ
แต่เราก็เพิ่มของร้อนเข้าไป ในร้านซูชิด้วยครับ
อย่างนี้วัตถุดิบนี้เราคัดสรรและเลือกมาจากไหนอะคะ
ก็เบื้องต้นตอนก่อนเราจะทำเราก็มีไปตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะครับที่ตลาดปลาซึกิจิแล้วก็เราก็ให้เพื่อนแนะนำคนนำเข้าปลา
อืม
ใช่ไหมฮะที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็ไปลองไปคัดดูแล้วก็บินไปบอกว่าเฮ้ยเราจะทำร้านคอนเซปต์ประมาณนี้นะเพราะว่าของโคเอ็นซูชิบาร์เราเนี่ยทุกวันเนี่ยต้องเป็นของสดครับ
อ
อืื
ม
ครับ
มสดใหม่อร่อย
<coughs> ใช่ครับ
import เข้ามา
ใช่ครับผม
อืม
ดีเลยถ้าอย่างนั้นแนะนำอาหารไปด้วยเลยเนาะ
อาหารกันเลยดีกว่าค่ะอืม
ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวแรกตัวนี้ก็เป็นซุปหอยตลับนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตัวที่สองก็เป็นโคเอ็น cheesy roll ข้างในก็มี
ค่ะ
แซลมอนสับ นะฮะแล้วก็มีชีสมีพวกผักต่างๆ
เออ เป็นสูตรของเราหน่อย
ครับสูตรของเรา
อ๋อสูตรเฉพาะ
เนาะ
ใช่ครับ
ของที่ร้านนี้อ่า
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นซาชิมิธรรมดาเป็นเซตของเราก็คือทางเชฟเราเนี่ย
อืม
จะเลือกปลาที่ดีที่สุดในวันนั้นอันนี้ก็เป็นสลัดปลาเงินนะครับ
สลัดปลาเงิน
ค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เราชื่นชอบ
ใช่ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นโคเอนจินเมนไต
อืม
special ก็คือเป็นปลาจินดาระนะครับที่เราย่างด้วยการหมักอย่างดีแล้วก็ทำซอสไข่ปลาเมนไตโกะอย่างนี้ครับ
โอ้ยอยากทาน
ครับผม
อืมอยากทานอะน้ำลายไหลเลยอ่ะยังไง
เลย เออ ใช่ราคาก็ไม่แพงวัตถุดิบอะไรเขาก็ดูแบบเลิศเนาะ
อ๋อ
ครับ
เออ
อืม
น่ามามากๆเลย
เหมาะ ใช่
ใช่ครับ
อ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างคือ
คือ
ครับอันนี้เป็นชาเขียวสูตรทางร้านที่ทางร้านต้มเคี่ยวเองครับโดยการที่เรา
อืม เอออยากชิมเลยอะ
เชื่อว่าลองชิมดูนะครับ
พูดพูดซะแบบมันต้องหยิบ
เออ
ครับคอนเซปต์ของเราคือพอกินของคาวแล้วก็เอาตัวนี้มาตัดหวานครับ
อืม อ๋อ
เป็นการล้างปากกลิ่นคาวอีกทีหนึ่งเงี้ยครับ
อืมเพราะธรรมดามันจะเป็นร้อนใช่
มันเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมเป็นร้อนหรือเย็นก็จะเป็นจืดอันนี้
อ่าจืด
ครับ
เขาก็จะมีรสหวาน
ธรรมดามีแบบ
ครับก็คือเราพอกินทานของคาวเสร็จเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัดด้วยตัดหวานอีกทีหนึ่งเงี้ยครับ
หน่อย อืม อันเนี้ย ใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช่ว่าหวานจัดนะมันก็มีค่วามขมของชา
ใช
ใช่
ของชา
นิด
มันมีความ
เขียว
นึง
หอมขึ้นจมูกของชาเขียวแล้วก็มี
เออ
อืม
ความหวานที่ตัดรสคาวอย่างเงี้ยครับ
เออแปลกดีอันนี้ก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง
ยังไม่ได้ ทานอาหารเลยนะก็อยากให้คุณผู้ชมมาลองอันนี้แล้วอ่ะ
เออ อยากจะ <laughs> ใช่
ครับ
อะถ้าจะมาที่นี่มายังไงอะคะ
ครับก็ของเราตึกอยู่ตรง community mall ชื่อว่าแอมพาร์คนะครับแล้วก็จุฬาซอย22นะครับเวลาเปิดปิดนะครับก็เปิดตั้งแต่11โมงเช้าถึง5ทุ่มครับ
ค่ะ อืม
อ
โอ้ดึก
แต่
ื
ใช่เราเปิดทั้งวันแล้วก็
ม
last order เราเนี่ยประมาณ4ทุ่มครับ
โอ้ก็มากันได้เลย
เนอะ
ใช่ครับ
ใช่คือแทบจะช่วงเวลาทั้งวันเลยอะเออ
ใช่12 ชั่วโมงเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ดีมากเลยถ้างั้นเราต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคุณพัฒน์
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ มา
มาพร้อม
ทานเลย
พร้อมถึงพร้อมที่สุด
ที่สุดอะ
อ่ะมาที่อันนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้คือซาชิมิรวมนะคะก็จะมีปลาหลากหลายซึ่งเซตเนี้ยดูยิ่งใหญ่อลังการในราคาที่ไม่แพงเลยคุณแม่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ เพราะว่าปลาเยอะมากแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าของโอ้โหของเขาดีแล้วดูสดและสวยงาม
นี่นี่นี่ตะคีบ
อลังการแล้วเป็นปลาที่สดนะวันนั้นใช่ไหม
ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่โอ้โห อยากจะกิน
ไม่รีรอแล้ว
โอโทโร่อะไรก็ว่ากันไปเนาะโอ้โหดูสิ
ทานเลยทานเลยทานเลย
อืม
ปลาดีอ่ะ
นิ่มนวลชุ่มชื่นมากเลยอ่ะ จริงเราก็ควรจะแบบ
ปลาสดไงพอสดอะไรก็ดี
เออ เนอะต่อเลยต่อเลย
อ่ะที่สองต่อที่สลัดปลาเงินของเราอันนี้นะคะต้องราดซอส
อร่อยจริงๆมันเป็นน้ำสลัดที่แบบ เหมือนญี่ปุ่นนะเนาะพอมันมีมายองเนสมีอะไรมันก็ feel ดีอ่ะ มันออกหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะเออ
อร่อย ไม่หยุดทานเลย
แล้วปลาเขาก็ทอดจะกรอบๆอย่างเงี้ยนะ อู้ อร่อย
แล้วเราก็มีอันนี้ค่ะอันนี้คือปลาหิมะญี่ปุ่นราดซอสไข่ปลาสูตรพิเศษ
ต่ออะ อร่อยมากเลยอ่ะ
คือดีอ่ะ
คือดี เพราะว่าใช
มัน แล้วห่อม
และไอตัวข้างบนที่เป็น top เนี่ย
คือถูกหมักมาไง
เออ นางก็อร่อยแล้วมีรสชาติและ ออกแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ เออแล้วเนื้อปลาก็รู้อยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้วนะ
สดไง
มันแบบ ไม่ได้คาวแล้วตัว top นี่อร่อยมากเลยอ่ะเด็กก็กินได้ไงมีลูกไง
แสนด
นางก็จะกิน
ี เอ้ยทานปลาดีเนาะเด็กๆอ่ะ
ใช่ เย็นนี้สำหรับอาหารโอ้โหอร่อยมากเถอะ
มาต่อที่อันนี้ค่ะอันนี้คือโคเอ็น
โอ้ย
cheesy roll นะคะซึ่งน่าทานนะเป็นแค่สูตรเฉพาะของที่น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 ี่
อืมกินอยู่นะ ใช่ กินใหญ่เลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยจริงๆอืม รสอ่ะคำประมาณนี้กำลังดี ใหญ่มากไม่สวยอ่ะผู้หญิงกินอ่ะ
มันจะไม่สวยแล้วแต่อร่อยอ่ะยอมไม่สวย
อืม คือ มันเด็ดตรงที่ซอสและดันมีเผ็ดนิดๆปลายๆอ่ะ และไส้ข้างในอีกเป็นอะไรที่
ลงตัว
เออ มันจะ
มีครบทุกรสไงในหนึ่งคำ
ใช่มันเออในหนึ่งคำอ่ะมันเลยรู้สึกดีอุ้ย ตายละกินไปเรื่องไม่ราวเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ยังเหลือซุปอีกนะของเราอีกหนึ่งอย่าง
ใช่เรามีซุป
อืม
หอยตลับ
ใช่
ถ้างั้นเรามาลองซุปหอยตลับกันดีกว่าคุณแม่ทานเยอะๆเลยนะเพราะไม่สบายทานซุปเย่อะๆ
อืม ใช ชอบมากเลยอ่ะ แต่อันนี้โอเคเลยนะชื่นใจ
ต้องมาอีก
ต้องมาอีกซ้ำ อยู่ใกล้ด้วยแค่นี้เองอ่ะ
ไอม์พาร์ค
แอมพาร์คนี่เองสามย่าน
สามย่านซอยจุฬา 22 มาง่ายโครงการใหญ่มากค่ะแต่ร้านโคเอ็นอยู่
ใช่ ชั้นจี
ชั้น G
อยู่เลยใช่
นี่เราต้องตัดด้วยอันนี้
ยังไม่อยากจะตัดเลยอ่ะว่าจะกินอีกเนี่ย อืม โอ๊ยตาย
น้ำอันนี้ก็อร่อย
โอ้ ฟินเนาะวันเนี้ย
ฟินมากแต่ประเด็น่คือเลือกได้หรือเปล่าเมนู happy เนี่ย
ใช ต้องเลือกด้วยเหรอ
1 2 3
วู้ฮู ปลาหิมะราดซอสไข่ปลา
นี่ซุปหอยตลับ
เออ
มันชื่นใจอะมาอร่อยมากเลยอะ
ใช่ มันเหมาะกับหน้าหนาวช่วงนี้ใช่ไหมล่ะมันก็กินชื่นใจแต่ว่าคุณแม่ว่าปลาคุณแม่ชอบ
แม่ชอบปลาใช่ไหม
มันอร่อยอ่ะ
เอาเป็นว่าทุกอย่างอร่อยมากๆค่ะถ้างั้นก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะก็ลองมาแวะลองทานดูแล้วกันนะคะโคเอ็นซูชินั่นเองอยู่ที่ไอม์พาร์คชั้น
จริง ค่ะ
G ค่ะมากันได้เลยสำหรับเราสองคนทานต่อเนาะ
กินต่อได้ไหม เอออยากกินต่ออ่ะ เต็มอิ่มกับเราสองคนนะคะกับการแนะนำร้านอาหารดีๆนะคะในโค่รงการแอมพาร์คนะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็นแนวคิดใหม่ของในย่านสามย่านนี้เลยนะ
ใช ใช่แต่ไม่ว่าจะเป็นในย่านสามย่านแบบสไตล์เก่าหรือสไตล์ใหม่มีว่ามันก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวละกันคุณผู้ชมก็มาเที่ยวกันแล้วกันนะคะไอม์พาร์คสามย่านนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 น.นะคะกับเราสองคนในรายการ Happy Morning ค่ะวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Morning ค่ะ
Happy Morning ค่ะ
สนับสนุนโดย Believe Believe in Truth.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Happy Morning ค่ะใช่
Happy Morning ค่ะทุกเช้า
ต่อ
แม่จิ้มจ้วงเลย
ช่วงเหรอ
จ้วงเลย <laughs>
แม่มีปัญหาเรื่องการทานแล้วล่ะเดี๋ยวชุดก็จะเลอะเธอก็หมายถึงว่าชาทั่วไปแค่กินร้อนๆกินกับเขาถึงให้กินกับอาหารจีนไงเออ อุ้ยใช่เราต้องกิน
ก็ไม่ใช่คนจีนนะเนาะจะไปรู้ได้ยังไงคนจีน